เอาให้ปลามันเหี่ยวเหี่ยวใช่
นี่
เออ เหี่ยวแล้วครับ อืม อืม อันหน้าบิ๊บด้วย อืม นี่ไหนเหี่ยวมั่ง
นี่ด้วย
อ๋อถ้าปลาเหี่ยวแล้วใช้ได้แล้วครับ
นี่
เออ เอาเลย
แต่มันยังไม่เหลืองมาก
อืม
เหลืองมาก
ใหญ่ไหม ใหญ่เนาะ จำได้ป่ะที่เราช่วยกันผสมเกสร บิ๊บข้างบนข้างบน ใช่ มันเหนียวอ่ะ ไกลตัดกิ่งดีกว่าไกลตัดกิ่งดีกว่าครับลูก ช่วยละอ่ะ
ป้าจับแน่นๆ มันหนักมาก มัน
อ่ะรับไป
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม ยาว โอ้โห หนักมากด้วย โอ้โห
มีแม่
บิ๊บขึ้นไปหน่อยครับ ตัดขึ้นไปหน่อยมันจะได้ตัดง่ายๆ ใช่ อย่างนั้น
ดี
ไหวไหม เอ้ย ว้าว
อันใหญ่อันใหญ่ อันนี้คือ พ่อแม่อันนี้คือพ่อแม่ลูก
อืมครับ ไปตัดต่อ เล็กหน่อย โอ้ยตัดง่ายเลยอันนี้ โอ้โห ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ลูกสอง
เออ มีอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย แล้วก็มีข้างบนอีก
โอ้ต้องอุ้มแล้ว
เดี๋ยว อืม ได้กี่ลูกแล้วเนี่ย เยอะมาก ว้าว ใหญ่เท่าหน้าบิ๊บเลย
นี่วันนี้ใหญ่เท่า
อืม
อันนี้ใหญ่สุด
เอ้า
<chuckles> อ่ะ ระวังนะเธอ เอาป๊าป๊าไปรับด้วย <chuckles>
อ้าว นี่ อ่ะตัดนี้ก่อนก็ได้อ่ะเนี่ยตัดบนเนี่ยตัดกิ่งออกก่อนเออแล้วก็ตัดไปตัดใบออกไป เออ
ป๊ายกขึ้นมาให้ลูกดิ
เดี๋ยวสิมต้องตัดนี้ก่อน เอาตัดได้เลยล่ะ โอ
โอ้โห
้
มาดูมีลูกใหญ่กว่า
มีกี่ลูกลองนับดิ
มาดู ลูกใหญ่สุดคือลูกนี้
ใหญ่มากอ้วนมาก
นี่ลูกนี้มาดู
<laughs>
ไหนโอ้โหมันสุดยอดมาก
นะ ไม่ใช่ทางนี้
ไปทางนู้นเย้
เย
มันอ้ร่อยไหม
ป๊าป๊าพูดถึงลุงจงป๊าป๊าพูดเหมือนลุงจงคนเดียวเลย
อีกแล้วเหรอ
ได้เยอะไหม โอ้โห เดี๋ยวดูดิ
และไข่ขาวด้วย
โอ้เยอะมากโอ้โห
ออนเอ
ไหนครับ
ไข่ขาว
ครับ
ต้องเลยวันศุกร์ ทวิน
ไหนทวีนะ อ๋อบิ๊บระวังแตกนะเธอ
ไข่ยาวด้วย
ครับ โอ้โหเยอะมาก หมดยังครับ เอาไม่ถึงเหรอ <laughs> มา ว้าวได้เยอะมากไปแล้ว
คอยาว
ไอ้คอยาวเหรอ
ถ้ามันยืดคอได้เหมือนยีราฟ
พร้อมเก็บแล้วครับลูก
ไหนสีม่วง
สีม่วงอยู่นี่ ไหนแล้วอ่ะนี่มันไม่กลายเป็นสีม่วงแล้วเออใช่ถอนมา
นี่ เชือก มันเป็นสีขาวออกม่วง
เออใช่ออกขาวออกม่วงอ่ะถอนโอ้โหหัวใหญ่อยู่นะบิ๊ก
หัวตรงนี้
เอาดูหัวใหญ่ๆนะครับลูกหัวเล็กๆเอาไว้เก็บ
โอ้
โอ้โห ไป นี่บีบหัวเล็กหัวนี้ครับก็ได้แล้วดู โอ้โห
นี่คือ
<laughs> จอมพลัง โอ้พอก่อนพอก่อนเอาไว้เก็บกินวันหลังบ้าง โอ้โห โอ้โหสองหัวพร้อมกันเลยเหรอเธอพอแล้วพอแล้วเก็บไปถอนวันหลังบ้าง
หัวไชเท้าทวิน
<laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ได้อยู่นะ ให้แม่ดูหน่อย
อันนี้
ใหญ่ไหม โอ้โหใหญ่มากบาสพร้อม โอ้โหทีเดียวเลยเหรอ นักถอนตัวยงเยอะมาก butternut squash มีข้าวโพดข้าวเหนียวไข่ไก่หัวไชเท้า
ยังขอดูข้าวโพด
มีข้าวโพดข้าวเหนียวมีสีม่วงแซมเหรอครับ เอาไปต้มกินเลยไหมลองดูไหม
ได้
อืม